So twerk it, bitch.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่
วัดเด่น
วัด วัดบ้านเด่นนะคะ จริงๆเขาเรียกว่าเด่นสลีศรีเมืองแกนใช่ไหมอ่า
เออ
จริงๆอ่ะตรงนี้เป็นของพระครูบาเจ้าเทืองนะคะ ก็คืออยู่ในความดูแลของชาวบ้านแถวนี้นะคะ วัดนี้จริงๆแล้วอ่ะ จะบอกว่ามีครบทุกอย่างเลยก็ว่าได้นะคือวิวดีมาก
ดูวิวดิ
แต่ว่าตอนนี้ที่เรามาคือมันเป็นช่วง
บาย
บ่ายโมงครึ่งมันก็เลยร้อน
ร้อนมาก นี่สิงห์
แต่ถ้าอากาศดีๆมันก็คือจะเย็นร่มเย็นมากนะคะ
สวยสวย
ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นทางนี้กัน
แต่อันนั้นสวยว่ะ
เออ สวยนะ โบสถ์สวยมาก
เออ
นี่โบสถ์นี่ก็สวย เจดีย์นั่นก็สวย วัดเด่นสลีศรีเมืองแกนนะครับ ขึ้นมาก็มาทำบุญตรงนี้ นี่เขากำลังสร้างอยู่ ฝั่งนั้นกำลังสร้าง เท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ทำไปแล้ว สอง
รุ่นเธอ
หยอดแล้วนะ ใช่เหรอ อ๋อใช่เหรอ อันนี้หนูไหว้ตรงนี้ได้เลยใช่ไหม ตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้อ๋อเหมือนกันใช่ไหมจ๊ะเหมือนกันใช่ไหมเหมือนกันใช่
เหมือนกันนะครับ ไหว้อุโบสถไหนก็ได้ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่
เอานะครับ
วิวอย่างดีเลยอะ
ใช่ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปไหว้หลวงพ่อในโบสถ์
วิหารหลวงพ่อทันใจ เห็นเขาบอกแบบนี้นะ
ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้
เออ
สวยนะ
ใช่ สวยงามมาก อย่างว่านะเชียงใหม่ โบสถ์เขาสวยแล้วนะ ดูดิ
ใช่ งานเขาดี
เป็นพระหลวงพ่อองค์เดียวกันหมดเลยนะ สี่ สี่โบสถ์ เข้าโบสถ์ไหนก็ได้ คนน่าจะเยอะ อุ้ย พระพุทธรูปองค์นี้สวย
แต่ที่นี่เขาจะไม่มีธูปนะ
อืมเราค่อย
เอ้ยมีมีว่ะ
มี
มี
แต่ห้ามจุดข้างใน
จามจุดข้างในใช่
ต้องจุดข้างนอก
ครับผมตอนนี้เราได้ทำการไหว้เสร็จแล้ว
วิวสวยมาก
ใช่เราต้องใช้เสียงเบาๆนะในนี้นะ
เงียบ
เราต้องให้เกียรติคนอื่นด้วย
ดูวิวดิ เห็นนะ
จะมีคนเข้ามาเรื่อยๆนะ
เราไม่ได้ขึ้นเขามันเลยนะ
แต่นี่เหมือนอยู่ข้างบนเขา
เออ นี่ สวยงามมาก
ใช่
แล้วคนเยอะมากวันนี้ สายๆนี่คนบึม เขากำลังสร้างใหม่ ตรงนี้
เพิ่มเติม
เออ สร้างเพิ่มเติม มาดูดิ โบสถ์ทรงล้านนา อย่างสวยเลย
แต่ที่เนี่ยที่เชียงใหม่เนี่ยคือ ตอนเช้าอ่ะมันจะหนาวจัดแต่พอเที่ยงมันจะร้อนมาก
เช้าก็เย็นอ่ะ
เช้าก็เย็นจะหนาวแต่เขาแต่ตอนเที่ยงจะแบบร้อนมากเลยเราถามชาวบ้านที่นี่มา เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่
ฝนตกเลยนะ
<laughs> ใช่ไม่แปลกที่มันจะแบบแดดเปรี้ยงขนาดน้องๆกรุงเทพเลยอ่ะตอนเที่ยงเนี่ย
ตอนเรามาฝนตกด้วย เออ
แล้วดูชุดดิ แต่งเต็มเพราะเมื่อเช้าหนาวไง
แต่งเต็ม
เมื่อเช้าหนาว
หนาวมากอ่ะ ไอเนี่ยมันแจ่มอ่ะ
โหมันแจ่มหนาวจริงตั้งแต่มาเนี่ยโหมันแจ่มหนาวสุดแล้ว มันหนาวมันมีลมไงมันมีลมด้วยนะ
เออ ไปเดี๋ยวเราไป ดูแล้ว
ไปไหนต่อเนี่ยรอบนี้
ไปดูรอบๆวัดกัน
มาดูรอบวัดก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไป
โอเค แต่มึงสังเกตนะ ว่าที่เราไปอ่ะใต้เราก็ไปมา อีสานเราก็ไปมา
เออ
วัดเขาจะแบบสไตล์ต่างกันเลยนะ
เออ อันนี้จะนำด้วยสิงห์
เออ
ไปเราไปดูเจดีย์สีดำกันดีกว่า ด้านหลัง ไป
เด่นเป็นสง่าเลย โอ้ยแต่นี่อันนี้เขาเรียกนกอะไรวะ
ไม่รู้ว่า
อะไรวะนกคู่
อันนี้ครูบา
ก็ไม่ใช่
อันนี้ครูบาอะไรสักอย่าง
นกยูงว่ะอันนี้เขาเรียกนกยูงว่ะ
เฮ้ย เราเข้าไปสับ เออ นกยุงป่ะวะ
เออเป็นไม่ได้ว่ะ
ไม่รู้ว่ะ
เออแต่แปลกว่ะที่ตรงไหนถ้ามันร่มๆมันจะเย็นนะ
เออ
ถ้าแบบไม่ไม่ได้อยู่กลางแจ้งอาจจะเย็นนะ
ดูบรรยากาศรอบๆเออ
โอ้ยอย่างใหญ่อะ ดูดิ ไม่ใช่เล็กๆนะ
เข้าได้หรือเปล่า
ไม่รู้ว่ะ
แต่สวยงามอ่ะ
สวยเลยอ่ะ
เห็นในรูปนี่ พูดบรรยายไม่ถูกอ่ะ
ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเอง
วัดเด่นสลีศรีเมืองแกน
เขาให้เข้าได้ไหม
ไม่น่า น่าจะเข้าไม่ได้ปะ
ไม่รู้มีทางเข้าหรือเปล่า
เออ นกยุงจริงเว้ย อ่ะ เพราะอยู่ตามกำแพง
นี่ไงทางเข้าทางเข้า
เออ ไป
เฮ้ย เข้าได้
เขาได้ สวยงามมาก
วัดนี้เขาจะแบบจะอยู่ในที่โล่งๆและพื้นที่ใหญ่มาก
เอออยู่ในที่โล่ง
ไปดูวิวทางนู้น
เออ
วิววัดอย่างดี
ดูดิ เนื้อที่หลายหลายหลายไร่อะ
หลายไร่เลย
เราขึ้นไปไหม
เขา เขาไม่ให้เข้าข้างใน
ใช่
วนได้แต่รอบๆอืม
วนได้แต่รอบนอก นี่วนได้แต่รอบนอก ข้างในเข้าไม่ได้ แต่สวยงามมาก
สวยงามสวยงามให้เห็นแค่นี้ก็บุญตาแล้ว
เออ ก็อันนี้จะเป็น โบสถ์ เป็นพระเป็นอะไรนั่นกำลัง
นี่กำลังต่อเติมนั่นน่ะ
เอ่อปรับปรุง
ปรับปรุงเหรอ
เดินทะลุหากันได้หมด วันนี้เขามีงานด้วยแหละยกช่อฟ้า
อ๋ออันนี้เขาเรียกยกช่อฟ้า
เออ ปีใหม่
อ๋อเออว่ะใช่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 
เออ Happy New Year ปี นี่ยังสวยเลย ปีเก่าไปปีใหม่ก็มา
ใช่มาพร้อมโอไมครอนอ่ะ
เออ แต่สวยนะ
สวย
วัดเหนือสวย อุ้ยอันนั้นเก่าแก่เลย
วัดเหนือเขาใหญ่
นี่ไง เขาทำบุญกัน อันนี้ก็อีกโบสถ์หนึ่งอันนี้โบสถ์สีทองเลย
แต่ละโบสถ์เขาจะมีลักษณะเด่นต่างกัน
อ่า มีหลายโบสถ์
เยอะ อันนี้จะเป็นแบบทรงไทย
เอออันนี้เป็นแบบโอ้ยมีชั้นบนด้วยลุน
แบบของ เออแบบของภาคเหนือ
ขึ้นไปชั้นบนกันเลย
ขึ้นได้เหรอ
น่าจะเย็นนะถ้าขึ้นได้ขึ้นมา
ไปดิ
เพราะน่าจะเย็น ดูก่อนดูก่อนดูเลก่อน แต่ไม่มีรองเท้าคนจอดเลยว่ะน่าจะขึ้นไม่ได้
เขาห้ามขึ้นเหรอ
หอพระธรรมห้ามขึ้นเลยมั้ง เออห้ามขึ้น
เขาไม่ได้ติดป้ายไว้นะ
นั่นไงประตูล็อก
อ๋อแต่ประตูออกประตูล็อกเออ
น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกธรรมะ ให้สำหรับพระภิกษุสงฆ์ขึ้นไป
แต่เราไม่เห็นพระเลยนะที่วัดเนี้ย
เออ
ไม่เห็นพระสักองค์ไหม อันนี้พระวิหารไม่ใช่อุโบสถ
เออพระวิหารนะเฮ้ย ดีนะที่เข้ามาบอลลูน เครื่องรางของขลังเต็มเลย อืมอืมพี่เห็นแล้ว หลวงปู่สุข
ครับผม เราก็
เหนื่อยมาก
เหนื่อย
วัดใหญ่
วัดใหญ่เราเดินรอบวัดเลยอ่ะ
แต่นี่ยังขนาดสร้างไม่เสร็จนะยังใหญ่เลย
ใช่
และที่ดูที่จอดรถดิ
คือแบบ เยอะ
ที่จอดรถเยอะนะ
พื้นที่วัดคือกว้าง
ดูดิ นี่เรายังไม่ได้เดินลงไปข้างล่างนะ แต่ด้านล่างก็มีแค่ตรงนี้ แล้วก็กำลังปรับปรุงใหม่ แล้วก็รอบๆวัดวันนี้เขามีงานบุญด้วย นี่ โบสถ์นี้ที่เราบอกสวย
เรื่องคืออะไรครับ แดกไงก็ง่วงเหมือนเดิม เฮ้ยผมแดกมายังไงก็ง่วงตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเป็นร้อยเนี่ย
แต่พอกินไอ้เนี่ยอะไรนะพวกกาแฟ
กาแฟก็ใจสั่นเกิน
สวยสามดอก
ไม่ต้องสั่นอย่างนี้
ตรงเดียวไงแต่ร้อนเดียว
แม่งดูโค้งหมดเลยนะ อย่างร้อนเลย
นี่ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ก็อันนี้คือ กำลังสร้างใหม่
บังโทรศัพท์
หลายหลังเลย
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็ทำบุญเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศก็อยู่ตามในคลิปที่ว่าเออเราไปทำบุญกันเลยเนาะ
วัดเด่นสลี
ส่วน สีเมืองแกน
ศรีเมืองแกน
ใครที่อยากจะมาวัดนี้นะคะ ก็จัด จี พี เอส มาได้เลยพิมพ์เลยวัดเด่นนะคะ ก็สามารถมาเที่ยวมาเอ่อมาเขาเรียกอะไรมาทำบุญกันได้นะ ใครที่ตามรอยเรามาโอเค
อ่า
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ดูเรานะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ